One, two, three, four.
เมื่อคืนทำอะไรผิดวะ
ฮะ ผิดเลยวะ ไม่ผิดแต่ถูก
แอบ แอบมีกิ๊ก ในฝันฝันว่าผัว นอกใจอีกแล้วค่ะ เปลี่ยนแล้วนะ กระจังหน้า สวยงามมากอะ พอเปลี่ยนกระจังหน้าปุ๊บความสวยก็คือ up level ขึ้นมาเลยนะคะรุ่น sport นะ นี่ Zafira รุ่น sport สีขาวแท้นะคะ เป็นสีขาวแท้ แล้วคันนี้ก็คือติด rack หลังคา
แอร์เย็นเพียงเพราะกันเนี่ย
แอร์เย็นเพลงเพราะ
ไม่ขายไม่ขาย เพราะว่าซ่อมมาหมดทุกสิ่งอย่างแล้ว
ซ่อมมาหมดแล้วนะ แต่อย่าถาม แต่ถ้าถูกใจก็ขายเฉย อย่าให้ถูกใจ
อันนี้เป็นรถประจำตำแหน่งละเดี๋ยวจะขนเสื้อผ้าขนอะไรมาแขวนรองเท้าฟุตบอลไว้ในรถละ
เดี๋ยวนะโอ้ยดูดีอ่ะ คนขับหล่อนะ รถขาวคนขับดำ อุ้ยฝั่งตรงข้ามเป็น Zafira สีน้ำเงิน นี่ทุกคน Zafira สีน้ำเงินจอดอยู่ฝั่งตรงข้าม
พรุ่งนี้จะเอาขึ้นซ่อมถัง
สลับกัน Zafira สีน้ำเงินก็คือสีขาวเนี้ย service เสร็จแล้วนะคะ เหลือ service สีน้ำเงินต่อ เพื่อที่จะทำการประกาศขาย วันนี้เราจะไปไหนกันคะ
ไปบิ๊กซี
ไปซื้อของทำกับข้าวอีกแล้ว ในคลิปที่บอกว่าไปไปซื้อของ ไปดูกันมีอะไรถูก มีคนมาถามว่าผักเหรอที่ถูก เพราะเราเห็นเราซื้อแต่ผักก็แซวผักใช่ไหมที่ถูกนะเห็นมีแต่ผัก
เนื้อ เนื้อก็ซื้ออยู่
ว่าตอนจบคลิปก็ไป ไปฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีมันจะมีตลาดสดนะ เพราะว่าบิ๊กซีผักแพง เราก็ข้ามไปซื้อฝั่งตรงข้ามเป็นตลาดอะไรพิมลราชาใช่ไหม
ตอนนี้ฝั่งนี้ฝั่งเร่งนะ มีตลาดตรงนี้
เดี๋ยวเราไปบิ๊กซีเดี๋ยวเรามาแวะทวีเจริญได้ไหมแม่จะซื้อของทำกาแฟสดแม่ นี่เสื้อคู่นะ คือเสื้อขาว อุ้ยเสื้อขาวเป็นเสื้อนี่นะนะ
เนี่ย
ศีลห้าศีลห้า
ผู้รักษาศีลห้าเนี่ย
เป็นผู้รักษาศีลห้าแต่มานอกใจเมื่อคืนนะฝันว่าไม่มีชู้
อ่า
ฝันเหมือนจริงมาก
ผู้รักษาศีลห้า
คิดมากไปเองเราคิดมาก จืด เย็นสบายมาก ไป
แต่เรียกไงวะ